นี่ครับอินเวอร์เตอร์สามตัวของบ่อกุ้งครับอันนี้ก็ จ่ายไฟเข้าแล้วอันนี้ของตัวอินเวอร์เตอร์ตัวที่หนึ่ง อินเวอร์เตอร์ตัวที่สอง อินเวอร์เตอร์ตัวที่สาม อันนี้เราจะมาสอนการปรับตั้งค่า timer นะครับเบื้องต้นก็คือ สังเกตตรงนี้จะมีตัวเหมือนตัว A กับหัวอยู่มันจะล็อกอยู่นะฮะให้กด C ทับ R สี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะหายไปนะครับเราจะตั้งเวลาได้ก็กดที่ตัว P P กดหนึ่งครั้งนะจะเป็นตั้งเวลา on เราก็เลือกเวลาว่าเราจะตั้งให้อินเวอร์เตอร์เริ่มทำงานเมื่อไหร่ ใช่ไหมอย่างตอนนี้ อ่าบ่ายโมงสี่สิบแปดนะก็เป็นเป็น สิบสามอ่ะห้าสิบแล้วกันแล้วก็ กดอีกหนึ่งครั้ง จะเป็น เวลาอินเวอร์เตอร์อยู่ทำงานนะฮะ ก็เป็นสิบสามเมื่อกี้ห้าสิบ ก็เป็นห้าสิบแล้วกัน ตั้งเสร็จแล้วก็กดตัว รูปนาฬิกานี้ นะฮะ อ่าตอนนี้ บ่ายโมงสี่สิบเก้าห้าสิบหกวินะห้าเจ็ดห้าแปด อ่าบ่ายโมงห้าสิบนาทีครับอินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับผม อันนี้ก็จะมีมอเตอร์ตัว ตัวแรก นะครับผม ที่เราต่อไว้ output ก็จะออก นี่อันนี้มอเตอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ output ออก ก็เวลาปิดก็จะเป็นเหมือนกันนะพอที่ถึงที่เราตั้งไว้ อันนี้กดดู ที่เราตั้ง off ไว้มันจะเป็นห้าสิบสี่นะครับก็เมื่อถึงบ่ายโมงห้าสิบก็จะ off ตรง อ่า manual ตรงนี้ก็คือเอาไว้กดสั่ง on off อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงของตัวนี้นะ manual ตัวนี้เอาไว้สั่ง on off เองโดยไม่ต้องตั้งเวลานะครับ กดหนึ่งครั้ง เป็น on อันนี้อินเวอร์เตอร์ทำงาน กดถึงจะเป็น off นะครับผม ถ้าจะให้ทำอ่าอินเวอร์เตอร์ทำงานตอนที่ timer เราตั้งต้องอยู่ในตำแหน่ง auto นะครับผม ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มอเตอร์ก็จะเรียงไปหนึ่ง สอง สามนะครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม ครับผม